ป๊าดพี่น้อง สะออนพ้อเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกตาบจ้ะ แต่ว่ามีอยู่ดอกเดียวจ้ะ อยู่ในโพนนี่เห็นอยู่ดอกเดียวจ้ะหาไปหนามาหลังก็บ่มี
มาเลยจ้า เห็ดแดงกอจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้า เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ ดอกนี่ แต่ว่าก็ยังงามๆอยู่จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเข้าป่าคือเก่าจ้า มาเลาะหาเห็ดจ้า พิกัดมื้อนี้ก็มาป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็มาลุ้นมาชมนะสะออนเบิ่งเนาะจ้าว่าสิได้สิมานบ่จ้า ไปเลยจ้า
ตอนนี้ก็ฝนก็หยุดตกแล้วจ้า ก็มีแดดเล็กน้อยจ้า มาฮอดป่าเห็ดก็เกือบสี่โมงเช้าจ้า ก็ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้า ว่าสิได้สิมานบ่จ้า
ป๊าด
พี่น้อง สะออนพ้อเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกตาบจ้า แต่ว่ามีอยู่ดอกเดียวจ้า อยู่ในโพนนี่เห็นอยู่ดอกเดียวจ้าหาไปหนามาหลังก็บ่มี ดอกแรกแหกมาในมื้อนี้ก็เป็นเห็ดปวกจ้า เห็ดปวกตาบจ้า อุ้ยพี่น้อง งามขนาดจ้ะ พวกแน่พี่น้อง ดอกเดียวแกงอิ่มเลยจ้ะ นี่ก็เป็นดอกแรกแหกมันในมื้อนี้จ้า เป็นเห็ดปวกตาบดอกหนึ่งใหญ่ๆเลยจ้ะ
มาเลยจ้า เห็ดแดงกอจ้ะ ดอกงามๆเลยจ้า
เข้ามาโฮมนี่ก็ พอดอกหนึ่งจ้า จุ่มหน่อยหนึ่งจ้า เห็ดแดงก็อีกจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ เข้ามาโฮมนี่จ้าพี่น้อง พอสองดอกจ้า คุณดอกหนึ่งจ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้า ดอกงามแฮงจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ข้างๆกันจ้ะ ที่แรกสะออนลูกไปเลยจ้ะ หันหลังมาพอดีแนมเห็นจ้ะ เห็ดปวกดอกเดียวจ้ะ แต่ว่า ก็ยังแข็งงามอยู่จ้า ตอนนี้ก็มาเข้าไม้ใหม่จ้า ก็มาลุ้นกันเบิ่งเนาะจ้าว่าสิได้สิมานบ่จ้าไม้นี่ ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดเล็กน้อยแล้วจ้า เห็ดขาวดินจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งงามๆเลยจ้ะ มาเบิ่งโฮมนี่จ้ะ มีอยู่สองดอกจ้ะ แต่จุ่มงามๆเลยจ้ะ อีกจุ่มหนึ่งจ้า เห็ดขี้หมิ่นจ้ะ ดอกหนึ่ง อ้าว ขาวดินดอกหนึ่งจ้า เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ ดอกนี่ แต่ว่าก็ยังงามๆอยู่จ้า เห็ดนาแลจ้า จีหน่อยๆเพิ่นก็สิถมใบจ้ะ เห็ดผึ่งแดงหลังแตกจ้ะ ดอกหนึ่ง หูย งามขนาดจ้ะ ดอกงามๆจ้ะ จ้า ขณะนี้กะเที่ยงแล้วเนาะจ้ะ สาวออนก็สิได้เดินทางกลับบ้านจ้า ก็มาเบิ่งผลงานของสาวออนจ้ะ ผลงานในมื้อนี้กะหมานอยู่จ้า พอได้แกงอยู่จ้ะ เป็นเห็ดแดงกอ เห็ดปวกตาบดอกหนึ่งจ้ะ กะเห็ดปวกดอกเดียว เห็ดขาวดิน กะหลากหลายเห็ดจ้ะ เป็นเห็ดรวมๆจ้ะ กับหมานพอได้แกงอยู่จ้า ได้แกงใหญ่ๆเลยจ้ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเลาะป่ากับสาวออน ชื่นชมก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวออนด้วยจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวออนด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ